บ่อนการพนันตามแนวชายแดนไทย ผลกระทบและแนวทางการจัดการ ประเด็นนำเสนอ ความเป็นมาและประเด็นศึกษา วัตถุประสงค์การศึกษา วิธีการศึกษาและการจัดเก็บข้อมูล แนวโน้มอุตสาหกรรมการพนันของโลกในสถานการณ์ปัจจุบัน ธุรกิจการพนันในประเทศไทยและตามแนวชายแดน วิเคราะห์ผลกระทบและแนวทางจัดการ ความเป็นมาและประเด็นศึกษา ประเด็นที่ผู้วิจัยเห็นว่าสำคัญอันเนื่องมาจากธุรกิจการพนันที่จะส่งผลกระทบ โครงสร้างเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมไทยมีดังนี้ หนึ่ง ผลจากโลกาภิวัตน์ของธุรกิจการพนัน สอง การบริหารจัดการธุรกิจการพนันของภาครัฐ สาม การพนันในมิติอุปสงค์และอุปทาน สี่ มูลค่าของธุรกิจการพนันในประเทศไทย หนึ่ง ผลจากโลกาภิวัตน์ของธุรกิจการพนัน ธุรกิจการพนันโดยเฉพาะคาสิโนในภูมิภาคเอเชียมีแนวโน้มเติบโตอย่างมาก เนื่องจากรัฐบาลในภูมิภาคแถบนี้ให้การสนับสนุนต่อการเปิดธุรกิจดังกล่าว จึงเป็นที่คาดการณ์ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ธุรกิจการพนันในเอเชีย จะแซงหน้าธุรกิจการพนันในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ซึ่งเป็นตลาดเก่า ส่วนตลาดใหม่ของธุรกิจการพนันเกิดขึ้นในเอเชียซึ่งเป็นตลาดที่ถูกกฎหมายใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ธุรกิจการพนันในสิงคโปร์มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก เช่นเดียวกับเวียดนามที่อนุญาตให้เปิดธุรกิจการพนันได้ ยังมีอีกหลายประเทศในเอเชียเริ่มพิจารณาเรื่องการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมาย เช่น ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ไต้หวัน ศรีลังกา ไปจนถึงฟิจิ ที่คาดว่าจะอนุญาตให้มีการเปิดบ่อนการพนันในประเทศได้ ส่วนจำนวนบ่อนการพนันตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั้น พบว่าในประเทศพม่ามีบ่อนที่ถูกกฎหมาย ห้า แห่ง ในประเทศลาวมี สาม แห่ง ในกัมพูชา สิบ แห่ง ส่วนมาเลเซียและสิงคโปร์มีประมาณ สามถึงสี่ แห่ง ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ธุรกิจการพนันในเอเชียเติบโตมีสาเหตุอย่างน้อย สอง ประการ ประการแรก การเปิดบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ประการที่สอง เนื่องจากพื้นฐานของคนเอเชียส่วนใหญ่ชอบเล่นการพนันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สอง การบริหารจัดการธุรกิจการพนันของภาครัฐ ด้านนิติบัญญัติ ประเทศไทย รัฐไทย ก็ได้ตราพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการพนัน พ.ศ. ส พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมอีกรวม แปด ครั้ง ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้า ได้ออกกฎกระทรวงและระเบียบที่เกี่ยวข้อง และรวมถึงมาตรา แปดร้อยห้าสิบสาม มาตรา แปดร้อยห้าสิบสี่ และ แปดร้อยห้าสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การพนันตามกฎหมายไทยแบ่งเป็นสองประเภทคือ ประเภทที่ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดตามบัญชีก กับประเภทเล่นพนันได้โดยได้รับอนุญาตตามบัญชีข ด้านบริหารรัฐบาล ข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะเห็นว่าคดีเกี่ยวกับการพนันที่มีประชาชนลักลอบเล่นการพนันแล้วถูกจับกุม มีจำนวนที่มากเป็นอันดับสาม คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด รองจากอาชญากรรมที่เกิดจากการประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สิน และการค้ายาเสพติดที่คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้า และร้อยละ ยี่สิบแปด ตามลำดับ ด้านตุลาการ การพนันเป็นคดีอาญาประเภทหนึ่งที่เข้าสู่ศาลได้ถึง สาม ชั้นศาล สาม การพนันในมิติอุปสงค์และอุปทาน จากข้อเท็จจริงที่ว่าการพนันในประเทศไทยถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ยังคงมีคนไทยจำนวนมากที่ต้องการเล่นการพนัน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้มีการลักลอบเปิดบ่อนและเล่นการพนันกันเรื่อยมา เมื่อทางการเข้มงวด บ่อนการพนันในประเทศที่เปิดให้บริการก็ลดลง แต่ครั้นเมื่อทางการขาดความเข้มงวด การลักลอบเปิดบ่อนการพนันก็จะมีเพิ่มขึ้น จากข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบว่าสถิติการเดินทางเข้าออกของด่านตรวจคนเข้าเมืองกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีบ่อนการพนัน เก้า ด่าน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยใช้หนังสือเดินทางและบัตรผ่านแดน มีจำนวนสูงกว่า สิบสอง ล้านคน สี่ มูลค่าของธุรกิจการพนันในประเทศ สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประมาณการไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า เงินหมุนเวียนในธุรกิจการพนันทุกประเภท สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท หวยใต้ดิน หนึ่งแสนสองพันห้าสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหก สลากกินแบ่ง เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า บ่อนการพนัน สี่หมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสาม พนันพื้นบ้าน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ร้อยละ สิบสองจุดแปด พนันฟุตบอล สามหมื่นแปดพันห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบจุดหก จากภาพโดยรวมที่กล่าวมานี้ สะท้อนได้สามส่วนคือ ส่วนแรก ชี้ว่าการพนันเป็นต้นตอของปัญหาหลายอย่าง เช่น ปัญหาการติดการพนัน ปัญหาเศรษฐกิจ ครัวเรือน ปัญหาครอบครัว ปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเมือง ปัญหาผู้มีอิทธิพล ปัญหาคอร์รัปชัน และอื่นๆ และส่วนที่สาม สำหรับบ่อนการพนันตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั้น สะท้อนว่าที่ผ่านมารัฐบาลไทยไม่ได้มีนโยบายหรือแนวปฏิบัติที่ชัดเจนในการบริหารจัดการในเรื่องนี้จริงจังมากนัก ดังนั้น การศึกษาของผู้วิจัยมีคำถามการวิจัยว่า บ่อนการพนันตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน มีโครงสร้างการบริหารจัดการอย่างไร มีผลกระทบด้านใดต่อประเทศไทย และควรมีแนวทางการจัดการอย่างไร วัตถุประสงค์การศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาสถานการณ์และแนวโน้มธุรกิจการพนันของโลกในสถานการณ์ปัจจุบัน สอง เพื่อศึกษาสถานการณ์และแนวโน้มธุรกิจการพนันในประเทศไทย สาม เพื่อศึกษาบ่อนการพนันตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน กรณีบ่อนการพนันในด้านอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และด้านอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สี่ เพื่อเสนอแนวทางในการจัดการต่อภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วิธีการศึกษาและการจัดเก็บข้อมูล การศึกษาวิจัย ผู้วิจัยจะดำเนินการวิจัยโดยใช้วิธีการวิจัยเอกสาร และวิธีการสัมภาษณ์เชิงลึก รวมทั้งจากการสนทนากลุ่ม จากผู้ให้ข้อมูลสำคัญ การจัดเก็บข้อมูล ผู้วิจัยจะลงพื้นที่เพื่อจัดเก็บข้อมูลในพื้นที่ที่มีชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา คือ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด และจังหวัดเชียงราย แนวโน้มอุตสาหกรรมการพนันของโลกในสถานการณ์ปัจจุบัน หนึ่ง เงื่อนไขสำคัญ ปัจจุบันมีหลายประเทศได้ยอมรับการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมายไปแล้วจำนวนไม่น้อย แม้ว่ายังคงมีอีกหลายประเทศจะไม่อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมาย แต่ยังพบว่ามีประชาชนในประเทศเหล่านั้นลักลอบเล่นเป็นจำนวนมาก ทั้งในแง่จำนวนผู้เล่นและปริมาณเงินหมุนเวียน ทั้งนี้บ่อนการพนันถูกเปิดทั้งในประเทศที่มีระบอบการปกครองประชาธิปไตยและสังคมนิยม โดยเฉพาะบ่อนการพนันประเภทบ่อนกาสิโน รัฐบาลต้องการที่จะหารายได้จากธุรกิจการท่องเที่ยว จากนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ และต้องการแก้ไขปัญหาคนในประเทศออกไปเล่นการพนันในประเทศเพื่อนบ้าน สอง ปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจการพนันข้ามชาติเติบโต ธุรกิจการพนันมีการจัดตั้งเป็นองค์การระหว่างประเทศ ก่อให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในธุรกิจการพนัน มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในธุรกิจการพนันอย่างกว้างขวาง สาม แนวโน้มของธุรกิจการพนันของโลก ผลอันเกิดจากความก้าวหน้าของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างกว้างขวางนั้น ในช่วงปี คศ สองพันหก ถึง สองพันสิบห้า ทำให้ธุรกิจการพนันทั่วโลกเติบโตไปด้วยเอเชียแปซิฟิก ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่และเป็นตลาดที่มีศักยภาพอย่างมากในอนาคตสำหรับอุตสาหกรรมการพนัน โดยมาเก๊าและสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางของธุรกิจการพนันในภูมิภาคนี้ บ่อนการพนันในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่สำคัญสำคัญ บ่อนโชคชัยสี่ บ่อนเตาปูน บ่อนลอยฟ้า บ่อนบางนา บ่อนเสี่ยถ่อ บ่อนตี้พด บ่อนตี๋ใหญ่ บ่อนเจ๊ง้อ บ่อนออตโต้ บ่อนประตูน้ำ บ่อนการพนันตามพื้นที่ชายแดนที่สำคัญสำคัญ บ่อนการพนันที่คนไทยนิยมเดินทางไปเล่นการพนันได้แก่ บ่อนด้านตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรคลองลึก จังหวัดสระแก้ว ที่มีอยู่ถึง เก้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง ฮอลิเดย์ปอยเปต สอง ฮอลิเดย์พาเลซ สาม แกรนด์ไดมอนด์ สี่ ปอยเปตรีสอร์ท ห้า ทรอปิคาน่า หก คราวน์คาสิโน เจ็ด ปรินเซสคาสิโน แปด เกนติ้งคาสิโน และ เก้า สตาร์เวกัส บ่อนด้านตรงข้ามจุดผ่อนปรนบ้านแหลม จังหวัดจันทบุรี บ่อนด้านตรงข้ามช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ บ่อนด้านตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก จังหวัดตราด บ่อนในโครงการแดนสวรรค์น้ำงึมรีสอร์ท เมืองทุละคม แขวงเวียงจันทน์ บ่อนในโครงการโกลเด้นไทรแองเกิลแอนด์พาราไดซ์รีสอร์ท ด้านตรงข้ามอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย บ่อนเมียวดี ริเวอร์ไซด์รีสอร์ท ด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บ่อนอันดามันคลับบนเกาะสน ด้านตรงข้ามจังหวัดระนอง ขนาดธุรกิจการพนันในประเทศไทยและตามแนวชายแดน จำนวนบ่อนการพนัน ทั้งประเทศมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บ่อน กรุงเทพมหานคร สิบห้าถึงยี่สิบสอง บ่อน ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สิบถึงสิบห้า บ่อน จำนวนผู้เล่นการพนัน ในประเทศประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนต่อปี ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สองถึงสาม ล้านคนต่อปี ขนาดเงินหมุนเวียนในธุรกิจการพนัน ทั้งประเทศ หกถึงแปด แสนล้านบาทต่อปี กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดแปดถึงสอง แสนล้านบาทต่อปี บ่อนชายแดน เจ็ดถึงแปด หมื่นล้านบาทต่อปี วิเคราะห์ผลกระทบจากบ่อนการพนันตามแนวชายแดนเบื้องต้น ผลกระทบด้านลบ ปัญหาเงินตราไหลออกนอกประเทศ เป็นแหล่งฟอกเงินของธุรกิจที่ผิดกฎหมายทั้งการค้านอกระบบ การค้ายาเสพติด การค้าโสเภณีข้ามชาติ และการค้าสินค้าหนีภาษี เป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรที่หลบหนีการจับกุม เกิดปัญหาสังคมต่างๆ เช่น ทั้งปัญหาหนี้สิน ปัญหาครอบครัว การคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ ผลกระทบด้านบวก ทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งมีงานทำ สินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในบ่อนการพนันส่วนใหญ่จะนำเข้าจากประเทศไทย เจ้าของบ่อนส่วนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ นักการเมืองจากประเทศไทย อย่างน้อยที่สุดคนเหล่านี้มีการนำเงินมาลงทุนหรือใช้จ่ายในประเทศไทย ทำให้เศรษฐกิจของประเทศโดยรวมเจริญเติบโต แนวทางการจัดการ จากข้อมูลเชิงประจักษ์และแนวโน้มของธุรกิจการพนันทั่วโลก มีข้อบ่งชี้ว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับประเทศไทย ส่วนใหญ่รัฐบาลของประเทศเหล่านั้น ได้มีการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมายภายใต้การควบคุมของรัฐบาล ซึ่งประเทศที่เปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายมีเป้าหมายเพื่อหารายได้จากการท่องเที่ยว และแก้ปัญหาคนในประเทศของตน ออกไปเล่นการพนันในต่างประเทศ ทำให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศไปเป็นจำนวนมาก ในแต่ละปี เช่น กรณีสิงคโปร์ เกาหลีใต้ และเวียดนาม อย่างไรก็ตาม ประเทศเหล่านี้ต่างก็มีมาตรการควบคุมดูแลอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูง โดยเฉพาะการคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวจากธุรกิจการพนัน ทางเลือกแรก หากรัฐบาลมีนโยบายเปิดบ่อนถูกกฎหมาย รัฐบาลควรจัดลำดับประเภทการพนันที่มีผลกระทบต่อสังคม ประเภทใดที่มีผลกระทบต่อสังคมมาก รัฐบาลควรเข้ามาบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบต่อสังคม การเปิดบ่อนถูกกฎหมายอาจเป็นการผ่อนคลายให้แก่สังคมด้านหนึ่ง ทำให้กลุ่มคนที่ชื่นชอบเล่นการพนันมีทางเลือกมากขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เดินทางมาเล่นมาเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพด้านทรัพยากรการท่องเที่ยว และคุณภาพการให้บริการดีอยู่แล้ว รัฐควรดำเนินการอย่างระมัดระวัง เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจต่อสังคม ให้เกิดความชัดเจน ถึงผลดีผลเสียที่ประเทศและสังคมพึงได้จากธุรกิจประเภทนี้ รัฐจะต้องมีความโปร่งใส และมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูง ซึ่งจะต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้สังคมได้รับรู้รับทราบ ควรศึกษาจากบทเรียนและประสบการณ์จากต่างประเทศ ที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลวเมื่อเปิดบ่อนอย่างถูกกฎหมาย เพื่อเป็นตัวแบบในการบริหารจัดการ ซึ่งรัฐควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทางเลือกที่สอง ไม่อนุญาตให้มีการเปิดบ่อนถูกกฎหมาย ปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ที่เป็นจริงในปัจจุบัน ที่ธุรกิจใต้ดินแทบทุกประเภทถูกกำหนดราคาค่าเช่าทางเศรษฐกิจ จากเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่จับกุมปราบปราม เป็นความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการบนฐานผลประโยชน์ต่างตอบแทนระหว่างเจ้าของบ่อนกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจในพื้นที่และส่วนกลาง เป็นเครือข่ายโยงใยเป็นทอดๆ จากส่วนภูมิภาคไหลเข้าสู่ส่วนกลางอย่างเป็นระบบ นอกจากนั้นจะเห็นปรากฏการณ์ที่นักเล่นการพนันคนไทยหลั่งไหลออกไปเล่นตามบ่อนการพนันในประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดหลายวันติดต่อกัน จะเห็นภาพข่าวการเข้าจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันในบ่อนต่างๆ ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค ซึ่งอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา